สวัสดีครับ ผมอดี คลิปนี้สปอยหนัง ชื่อเรื่องว่า Bubble Boy ไอ้หนุ่มดึงดัง ถ้าใครพร้อมฟังสปอยแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ เปิดเรื่องมา มาที่จิมมี่นะครับ หลังจากที่เขาออกมาสัมผัสกับโลกได้เพียง ยี่สิบ วินาที จิมมี่ต้องอยู่ในโดมพลาสติกที่จัดทำขึ้นมาพิเศษ เขาเป็นโรคที่ไม่สามารถทนต่ออากาศภายนอกได้ ถ้าโดนมากไปคือตาย พอจิมมี่อายุสี่ขวบ พวกเขาย้ายมาอยู่บ้านหลังใหม่ พร้อมกับโดมขนาดใหญ่ และถุงมือเอาไว้จับของด้านนอก พอจิมมี่เริ่มโต เขาทำกิจกรรมทุกอย่างในโดมแห่งนี้ ไม่ว่าจะวิ่ง ปั่นจักรยาน หรือเล่นเกม ก่อนจะกินอาหารทุกครั้งต้องฆ่าเชื้อ พ่อแม่ดูแลเอาใจใส่จิมมี่เป็นอย่างดี ไม่ปล่อยให้เขาเหงา เล่นกับเขาทุกอย่าง แต่เขาไม่มีสิทธิ์ออกไปด้านนอก ได้ได้ยืนดูคนอื่น เขารู้ว่าออกไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้น จิมมี่ใช้ชีวิตอยู่แบบนี้จนเขาโตเป็นผู้ใหญ่ เขาชื่นชอบในการเล่นกีตาร์ เวลาเล่นเขาจะมีความสุขมาก เหมือนได้ปลดปล่อยตัวเอง จนมีอยู่วันหนึ่ง มีเพื่อนบ้านย้ายเข้ามาใหม่ ซึ่งลูกสาวบ้านนี้ก็สวยซะด้วย เธอชื่อว่าโคอี้ จิมมี่แอบมองเธออยู่ เขาก็ตะลึงในความสวยเลยครับ นานๆจะได้เจอผู้หญิงที ในแต่ละวันจิมมี่จะมาแอบดูโคอี้ ซึ่งตอนนี้โคอี้กำลังล้างรถอยู่ เธอรู้ว่าจิมมี่แอบมองอยู่ เธอก็มองกลับไป พอวันต่อมา เธออยากรู้จักจิมมี่ให้มากกว่านี้ เธอแอบเข้ามาในบ้านของเขา สิ่งแรกที่เห็นก็คืออุโมงค์พลาสติก เธอก็แปลกใจเล็กน้อย โคอี้เดินขึ้นไปหาจิมมี่ เขาเห็นเธอก็ตกใจ ทั้งสองทำความรู้จักกัน แล้วยืนคุยกันอยู่สักพักหนึ่ง ก่อนจะออกไป โคอี้ก็บอกว่าพรุ่งนี้จะมาหาอีก จิมมี่ตกหลุมรักเธอเข้าเต็มๆครับ วันต่อมา จิมมี่มาสอนโคอี้เล่นกีตาร์ ทั้งสองเริ่มสนิทสนมกันมากขึ้น ทำอะไรด้วยกันหลายๆอย่าง ทำให้ความสัมพันธ์ทั้งสองเริ่มดีขึ้นมา โคอี้แอบมาหาจิมมี่กลางดึก เพราะวันนี้เป็นวันเกิดของเธอ โคอี้อยากฉลองกับจิมมี่ โคอี้ก็บอกไปว่า เธออยากได้ของขวัญเป็นจูบของจิมมี่ แต่เขาก็บอกไปว่ามันทำไม่ได้ เธอก็ตอบกลับไปว่าทำได้สิ แค่ไม่รู้สึกเท่านั้นเอง ทั้งสองคนเลยจูบผ่านกระจก มันเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับพวกเขา จิมมี่มีความสุขมากที่ได้โคอี้มาเติมเต็ม ในแต่ละวันนั้น โคอี้จะมาหาจิมมี่อยู่ตลอด ทุกอย่างกำลังไปได้ดี แต่แล้วก็มีอยู่วันหนึ่ง เขาเห็นโคอี้กำลังจูบกับแฟนใหม่ของเธอ จิมมี่เห็นแบบนั้นก็เสียใจมากครับ เขาคิดว่าถ้าเขาไม่ได้อยู่ในนี้คงเป็นแฟนเธอไปนานแล้ว เช้าวันต่อมา จิมมี่ยังเสียใจอยู่ แม่ก็บอกว่าเลิกยุ่งกับเธอได้แล้ว เธอไม่ใช่คนดี เห็นผู้ชายมาส่งหน้าบ้านไม่ซ้ำหน้า จากนั้นโคอี้มาหาจิมมี่ เธอก็บอกว่าเธอจะแต่งงานแล้วนะ ไปแต่งที่น้ำตกไนแองการาแล้วโชว์แหวนให้จิมมี่ดู จิมมี่ได้ยินแบบนั้นก็ stun ไปแป๊บหนึ่งครับ เขาเสียใจมาก เธอก็รู้นะครับว่าจิมมี่เสียใจ เธอพยายามพูดปลอบใจ แต่จิมมี่ก็ไล่เธอออกไป แล้วพูดว่าอย่ามาเจอกันอีกเลย โคอี้ได้ยินแบบนั้น เธอก็เลยวางกล่องบางอย่างให้กับเขา แล้วเดินออกไป จิมมี่ไปเปิดดูก็พบว่าเป็นลูกแก้วที่มีชายหญิงอยู่ในนั้น เขียนว่าฉันรักคุณ เขาเห็นแบบนั้นถึงกับร้องออกมาเลยครับ เขาคิดว่าโคอี้ต้องชอบเขาแน่ๆ เขานั่งคิดอยู่สักพักหนึ่ง แล้วตัดสินใจไปตามหาโคอี้ จิมมี่ต้องออกแบบชุดใหม่เป็นทรงลูกบอล จะได้เดินออกไปข้างนอกได้ แล้วจิมมี่ก็เริ่มทำ จนสุดท้ายเขาก็ทำสำเร็จ จิมมี่รีบหนีออกจากบ้านเพื่อไปตามหาโคอี้รักแท้ของเขา เพื่อผู้หญิงกูทำได้ เขาก็รีบวิ่งออกจากบ้านเลยครับ ดูท่าจะมีความสุขมากที่ได้ออกจากบ้านครั้งแรก จนวิ่งมาถึงที่ขึ้นรถบัส จิมมี่ว่าจะขึ้นรถ แต่ตั๋วก็แพงเกินไปไม่มีเงินจ่าย จิมมี่เลยขอติดรถไปด้วย แต่เขาไม่ยอม เขาไม่ได้สนใจว่าจิมมี่จะเป็นอย่างไร จิมมี่ออกเดินทางต่อ แต่ด้วยความที่ไม่ระวังทำให้เขาถูกรถบัสชนเขาเต็มๆ แต่จิมมี่ไม่ได้เป็นไรมาก เป็นเพราะเขาอยู่ในบอลแค่กระเด็นไปไกลเฉยๆ คนอยู่ในรถก็รีบลงมาดูว่าจิมมี่เป็นอะไรไหม จิมมี่เลยพูดว่าขอติดรถไปด้วยได้ไหม เพราะเขาจะเดินทางไปที่น้ำตกไนแองการา พวกเขากำลังจะไปแถวนั้นพอดี เลยให้จิมมี่ติดรถไปด้วย แล้วช่วยกันยกจิมมี่ขึ้นรถมา แล้วออกเดินทางกันต่อ ระหว่างที่อยู่ในรถนั้น พวกเขาก็ร้องรำทำเพลง มีความสุขกันเชียว จิมมี่รู้สึกตื่นเต้นกับสิ่งที่เห็น เลยลุกไปเต้นกับพวกเขาอย่างมีความสุข พวกเขาถามจิมมี่เรื่องศาสนาตั้งแต่สมัยโบราณ จิมมี่เลยตอบกลับไปด้วยความไร้เดียงสา ตอบไปแบบมั่วๆ ถูๆไถๆไป ทำให้พวกเขาไม่พอใจครับ เลยโยนจิมมี่ลงจากรถทันที เขาต้องเดินกลางทะเลทรายเพียงคนเดียว ด้านแม่เธอเอาของกินมาให้จิมมี่ตามปกติ แต่ก็พบว่าจิมมี่ได้หายตัวไปแล้ว ทั้งสองตกใจมากครับ รีบโทรแจ้งตำรวจให้ตามหาจิมมี่โดยด่วน เธอคิดว่าลูกของเธอจะอยู่โลกภายนอกด้วยตัวคนเดียวได้อย่างไร เธอเลยตัดสินใจออกไปตามหาจิมมี่ ทั้งสองรีบออกตามหาจนขับมาถึงที่ขึ้นรถบัส เธอถามหาลูกชายกับคนขายบัตร เขาก็บอกว่าเห็นคนกลุ่มหนึ่งพาเขาไปแล้ว แล้วมุ่งหน้าไปที่ลาสเวกัส จิมมี่ยังคงเดินมาเรื่อยๆ แต่แล้วเขาก็พบกับไบเกอร์หน้าโหด ตอนนี้รถเขายางแตกครับ จิมมี่เลยเสนอที่จะช่วย เพื่อขอติดรถไปด้วย จิมมี่ก็ช่วยซ่อมครับ พี่หน้าโหดก็ถามว่ามาจากไหน จิมมี่ก็บอกว่าเขาหนีออกจากบ้านมา แล้วติดรถมากับคนกลุ่มหนึ่ง แต่ถูกพวกเขาทิ้งไว้กลางทะเลทราย พี่หน้าโหดยังถามอีกว่าจะเดินทางไปไหนต่อ จิมมี่ก็บอกว่าเดินทางไปหารักแท้ แต่ตอนนี้เธอกำลังแต่งงานกับคนอื่น เพราะเหตุนี้ผมถึงออกตามหาเธอ พี่หน้าโหดได้ยินแบบนั้นก็เห็นใจ แล้วให้จิมมี่ติดรถมาด้วย ด้านคนใส่ชุดขาวกำลังประชุมลัทธิประหลาด หัวหน้าลัทธิมาโชว์สลักหินที่เป็นรูปคนอยู่ในลูกบอล มันก็พูดว่าเราต้องปลดปล่อยเขาจากลูกบอล ไม่อย่างนั้นโลกจะถึงจุดจบ ใครปลดปล่อยเขาได้พระเจ้าจะมารับ คิดได้ไง กลุ่มคนที่เคยทิ้งจิมมี่ไปก็อยู่ในนี้ด้วยครับ พวกเขาก็ตกใจ เพราะก่อนหน้านี้ได้ทิ้งจิมมี่ไปแล้ว พวกเขาก็คิดแผนไปตามหาจิมมี่เพื่อปลดปล่อยเขาจากลูกบอล พวกเขาออกเดินทางเพื่อมุ่งหน้าไปที่น้ำตกในแองการาแต่ผ่านลาสเวกัสพอดี จิมมี่รู้สึกตื่นเต้นตื่นใจ พวกเขาเลยแวะเล่นการพนันสักหน่อย เพื่อหาค่าน้ำมันเดินทางต่อ จนได้เงินมาจำนวนหนึ่ง พี่นาโหดหันไปเห็นสาว เลยบอกให้จิมมี่รออยู่ที่นี่ แล้วเขาก็เอาเงินให้เหรียญหนึ่ง เขาเอาเงินเหรียญนั้นไปเล่นเกม จนชนะรางวัลใหญ่ ได้สกูตเตอร์ติดเครื่องยนต์ เขารีบออกตามหาพี่นาโหดโดยด่วน เพราะเขาไม่รู้จะเดินทางไปยังไง ส่วนพี่นาโหดกำลังล่อสาวๆอยู่ แต่ในขณะนั้นพวกคนกลุ่มเดิมมันก็กลับมา พวกมันถามหาจิมมี่คนที่อยู่ในลูกบอล พี่นาโหดเลยคิดขึ้นได้ ว่าต้องเป็นพวกนี้แน่ที่ทิ้งจิมมี่ไป เขาเลยควักมีดออกมา แต่พวกมันปิดประตูทัน แล้วถอยรถมาชน จนรถของเขาพังเละเทะไม่มีชิ้นดี พี่นาโหดเห็นรถตัวเองพังต่อหน้าต่อตาเขาโกรธมาก พ่อกับแม่ขับรถมาเห็นจิมมี่พอดี แต่ทั้งสองไม่ทันระวัง เลยชนเข้าเต็มๆ จนจิมมี่กระเด็นเข้ารถไฟไป จิมมี่ตื่นขึ้นมาเช้าอีกวัน อยู่ๆคนแปลกก็โผล่มา เขาตกใจมากครับ ขบวนนี้มีแต่คนแปลกครับ พวกเขาจะไปแสดงตามเมืองต่างๆ แต่มีชายคนหนึ่งไม่พอใจที่จิมมี่ติดรถไฟมาด้วย จะเข้าไปหาเรื่องจิมมี่ จะอัดจิมมี่ให้ได้ แต่จิมมี่ก็กระแทกบอลทำให้เขากระเด้งออกไป แล้วลอยไปตามรถพอดี จนสลบคาที่ จากนั้นจิมมี่ก็หิวข้าวแล้วครับ เขาเข้าไปในร้านอาหารแห่งหนึ่ง แต่เขาพบกับทหารกลุ่มหนึ่งกำลังพูดเยาะเย้ยและแกล้งชายอินเดีย เขากำลังทานอาหารอยู่ จิมมี่เห็นแบบนั้นก็เลยทนไม่ได้ จิมมี่เข้าไปห้าม และบอกว่าหยุดทำเดี๋ยวนี้ พวกทหารก็ตกใจ กล้าดียังไงมาบอกพวกเขา นายอำเภอจำจิมมี่ได้ เขาพูดว่าไอเด็กคนนี้เป็นโรคอย่าเข้าใกล้มัน พวกเราอาจติดโรคได้ คนในร้านก็แตกตื่น พากันวิ่งออกจากร้านไป แต่ในขณะนั้นตะเกียงก็ตกลงมาทำให้ไฟไหม้อย่างรวดเร็ว จิมมี่ติดอยู่ด้านในออกไปไหนไม่ได้ แต่แล้วชายอินเดียก็เข้ามาช่วยได้ทัน แล้วพาจิมมี่หนีออกมาก่อนที่ร้านจะระเบิด เขาอยากตอบแทนจิมมี่ครับ ที่ช่วยเขาจากทหารพวกนั้น เขาตกลงจะพาจิมมี่ไปส่งที่น้ำตกในแองการา แต่ระหว่างทางนั้นก็เกิดเรื่องขึ้นจนได้ ชายอินเดียหลับในทำให้เขาชนวัวเข้าเต็มๆ เขาเสียใจมากครับ ที่ฆ่าวัวตัวนี้ มันเป็นบาปใหญ่มากสำหรับเขา ชายอินเดียทำพิธีให้กับวัว จิมมี่เห็นว่าถึงรอไปแบบนี้เขาไปไม่ทันแน่ และไม่อยากรบกวนชายอินเดีย เขาตัดสินใจเดินเท้าต่อ ด้านพ่อและแม่ตามมาถึงขบวนรถไฟ เธอคิดว่าจิมมี่ยังอยู่ในรถไฟ เธอเลยเปิดออก ก็พบชายตัวเล็ก เธอถามหาลูกชายว่าเขาไปที่ไหนแล้ว เดี๋ยวให้สิ่งตอบแทน เขาก็ตอบกลับไปว่าจิมมี่คงไปได้ไม่ไกล เดี๋ยวไปช่วยตามหา แล้วพวกเขาทั้งสามคนก็ออกไปตามหาจิมมี่กันต่อ พีนาโหดและกลุ่มไบเกอร์กำลังออกตามล่าพวกลัทธิประหลาดที่ถอยมาทับรถของเขา จนขับมาถึงชายอินเดียกับซากวัว เขายังเสียใจไม่เลิก ชายอินเดียบอกทุกคนว่าเขาจะเลิกขายไอติมแล้ว เขาจะไปไถ่บาป อยากกินเท่าไหร่ก็หยิบไปเลย พวกเขามานั่งปาร์ตี้ไอติมกันครับ แต่ในขณะนั้นพวกลัทธิประหลาดมันก็ขับรถผ่านมาพอดี มันถอยมาชนรถพวกเขาทุกคน แล้วขับหนีออกไป จิมมี่เดินมาจนถึงเมืองแถวนั้น เขาเดินไปจ้างแท็กซี่ แต่มันก็แพงเกิน เขาไม่มีเงินจ่าย แท็กซี่ก็เลยบอกไปว่า บาร์ข้างๆนี้มีการแข่งขันมวยปล้ำ ถ้านายอยากได้เงินไปลองดูได้นะ ด้วยความที่จิมมี่ซื่อบื้อฟังคนง่าย เขาเลยยอมเข้าไป จิมมี่ได้สู้กับผู้หญิงสองคน แต่ทำอะไรจิมมี่ไม่ได้อยู่แล้วครับ เขาอยู่ในลูกบอล จนสุดท้ายจิมมี่ก็ชนะ แล้วได้เงินมาก้อนหนึ่ง แต่พวกลัทธิประหลาดมันตามมาทัน เลยจับจิมมี่ขึ้นรถไป พวกคนแปลกผ่านมาเห็นพอดี เลยคิดจะช่วย พวกมันจับจิมมี่มาทำพิธี แล้วจะเจาะชุดของเขา แต่พวกคนแปลกก็เข้ามาช่วยได้ทัน พวกมันตื่นกลัวก็วิ่งหนีไป พวกคนแปลกช่วยจิมมี่ออกมาได้สำเร็จ พี่นาโหดและเพื่อนๆก็ตามมาทัน พวกเขาโกรธมากครับ พวกลัทธิประหลาดก็ตามออกมา พวกเขาทั้งสองกลุ่มก็ตะลุมบอลกัน จนมั่วอีตัวไปหมด จิมมี่เลยใช้จังหวะนี้หนีออกมาได้ เขาเอาเงินให้แท็กซี่ แล้วบอกว่าไปที่น้ำตกในแองการาแล้วซิ่งออกไปอย่างไว เช้าวันต่อมา จิมมี่ตื่นขึ้นมา แล้วชวนชายแก่คุย แต่เขานั่งนิ่งเกินไปครับ น่าจะหลับใน จิมมี่พยายามปลุก แต่เขาไม่ยอมตื่นครับ จิมมี่เห็นว่าทางข้างหน้ามีป้ายขนาดใหญ่ เขาเลยหักพวงมาลัย จนเขากระเด็นออกไปนอกรถ แต่เขาไม่เป็นอะไรเหมือนเดิมครับ อึดจริงๆ จิมมี่เข้าไปซื้อน้ำแล้วมานั่งกิน แต่ในขณะนั้นพ่อกับแม่ก็ตามมาถึงพอดี ทั้งสองคนบอกให้กลับบ้านได้แล้ว พ่อเห็นว่าจิมมี่ดูเศร้าๆ เลยไม่อยากบังคับใจลูก ปล่อยให้จิมมี่ลงจากรถไป แม่กลับมาไม่เห็นจิมมี่ก็รีบออกตามหาอีก ทั้งสองรีบตามจิมมี่ไป แต่พวกลัทธิประหลาดมันก็ตามมา จิมมี่วิ่งสุดตีนเลยครับ แต่มีเครื่องบินที่ไหนไม่รู้บินมารับเขา เขาเลยเกาะเครื่องบินแล้วขึ้นไปนั่ง แล้วเครื่องบินก็ซิ่งออกไปอย่างไวเลยครับ จิมมี่ตื่นเต้นมาก ได้ทำในสิ่งที่ไม่เคยทำ ด้านโคอี้เธอกำลังเข้าพิธีแต่งงาน แต่ดูเหมือนเธอไม่มีความสุขเลยครับ เหมือนรออะไรสักอย่าง และแล้วจิมมี่ก็บินมาถึงน้ำตกไนแองการาเขาดีใจมากครับ แต่ดีใจได้แป๊บเดียว ความโชคร้ายก็มาเยือน คนขับเครื่องบินพุ่งขึ้นไปเพื่อหลบน้ำตก จิมมี่ร่วงลงมา แล้วตกลงไปในน้ำไหลลงน้ำตก แต่ก็รอดมาได้เพราะชุดบอลของเขา แล้วจิมมี่ก็ว่ายขึ้นฝั่งไป จิมมี่วิ่งสุดชีวิตเพื่อไปหาโคอี้ให้ได้ ด้านทั้งสองกำลังกล่าวคำสาบาน แต่แล้วจิมมี่ก็เข้ามาทัน โคอี้ดีใจมากครับ จิมมี่เดินไปหาโคอี้ช้าๆ แล้วฉีกมันออก สิ่งที่ป้องกันเขาตั้งแต่เล็กจนโต เอาโคอี้มาจูบ ทั้งสองกำลังจูบกันอย่างลึกซึ้งเลยครับ จิมมี่ก็ล้มลงไป ทุกคนตกใจมาก คนเป็นแม่เห็นแบบนั้นก็เสียใจมากครับ ทำใจไม่ได้ แต่แล้วจิมมี่ก็ฟื้นขึ้นมา ไม่เป็นไรเฉย อาจเป็นเพราะพลังจูบ จิมมี่เดินไปหาโคอี้ ทั้งสองมองหน้ากัน แล้วเข้าใจความรู้สึกกัน จับมือกันวิ่งออกไป หลังจากนั้นทั้งสองคนก็แต่งงานกัน ทุกคนที่เคยคิดร้าย และเคยช่วยจิมมี่มาร่วมงานด้วยทั้งหมด ทุกคนมีความสุขมากครับ ทั้งสองนั่งรถไปฮันนีมูน แล้วหนังก็ตัดจบลง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไป ถ้าผมผิดพลาดตรงไหนก็กราบขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย